สวัสดีครับสบายดีสบายดี เอฟ ซี บาโบเด้อมื้อนี้มีโอกาสได้ออกต่างจังหวัดกับบาโบอีกเทื่อเนาะเป็นครั้งที่สองครั้งที่สองแล้วกับบาโบ
ครั้งที่สองตีเอาบ่าวไก่ฝาก ครั้งที่สองที่บ่าวไก่มื้อนี้
ครั้งที่สองบาโบดีใจหลาย
พาบ่าวไก่มารับชมภาพบรรยากาศถนนหนทางต่างจังหวัดของเมืองไทยรอบย่ำค่ำย่ำแลงพี่น้องเส้นทางนี้มุ่งหน้าไปสระบุรีบนถนนหมายเลขหนึ่งพี่น้องเอ๋ยถนนหมายเลขหนึ่งสระบุรี
ดีใจคือเก่า เขาอยู่ในฮอดสระบุรีนี่ยังนี่
บ่าวไก่ ใกล้จังหวัดสระบุรีแล้วบ่าวไก่เข้าในเขตของจังหวัดสระบุรีแล้วเด้อผ่านมาทางบางน้อยวันนี้บ่าวโบกมาตั้งแต่
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
รามอินทรา มีภูเขา
โอ้โห
นะฮะ ถนนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลนบ่าวไก่เอ๋ยเบิ่งเอาที่แหละ
บ่ บ่บวกข้างนอกเนาะบ่บวกข้างนอก ข้างนอกก็เป็นสิบเลนพอแล้ว
อีกหนึ่งกิโลเมตรบ่าวไก่ออกเส้นทางหมายเลขสามหกสองพี่น้องออกไปทาง เพชรบูรณ์ได้เด้อพี่น้องเด้อด้านซ้ายมือลพบุรีนะฮะ เส้นนี้ที่ว่าถนนหมายเลขหนึ่งมุ่งหน้าพุ่นแหละพี่น้องผ่านตัวเมืองอ่าจังหวัดสระบุรีพี่น้องแล้วก็ไปต่อลพบุรีพี่น้อง <laughs> นี่แหละคือเส้นทางถนนหมายเลขหนึ่งหรือว่าถนนพหลโยธินพี่น้องจะไปตัดกับอ่าถนนหมายเลขสองที่บาโบจะไปเนาะพี่น้องเนาะตรงเส้นทางของอ่าแยก ตัวเมืองสระบุรีเลี้ยวขวาเนาะพี่น้องเนาะจุดตัดกันของถนนหมายเลขหนึ่งกับถนนหมายเลขสองถนนหมายเลขสองเป็นถนนมิตรภาพจะมุ่งหน้าไปโคราชพี่น้องแล้วก็มุ่งหน้าไปอ่าออกสู่ภาคอีสานของประเทศไทยไปสิ้นสุดอยู่ที่ด่านพรมแดนหนองคายพี่น้องเอ๋ย
โอ้ บาโบปาโต
นี่คือเกือกม้าว่าไง
เกือกมาก
เกือกม้า
คืออีหยังคือเกือกมาก
<laughs> มันคือจังที่กับรถมันคือหูปทรงของ ตีนม้านะว่าไก่เขาเรียกอะไรบ่เคยเห็นบ่ตีนม้านะ
อ่าโอ้ เห็นเห็นเห็น
ที่เป็นวงกลมเนี่ยมันจะลำยามมันสิกรอบแกรบกรอบแกรบ
ปาโตขนอนอยู่ต่างจังหวัดได้นี่
เขาเรียกว่าเกือกม้า
นั่งสนุนยังวะครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี บาโบทุกคนด้วยครับ
ห่วย
มาแล้วมาแล้ว
ของภาษาไทยเพิ่นสิว่าบ่ขายศาสตร์บ่เนาะว่าทีนี้
เคยเคยนะพี่น้องเคยเคยติดปากเขาเว้าคู่มือเขาเว้าอยู่คู่มืออันสินะ
มาอีกแล้วบ่ไก่มาอีกแล้วจัดไปบ่ไก่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาจากไหนแล้วมามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเอาแน่ไปไว้
มาเอาใน
มาเอาแน่มันไปวานมาเอาในความขี้ข้านของบ่าวไก่ไว้ตามเราเฮ็ดแนว
แม่นแล้วแม่นแล้วพี่น้องเอ้ยคือว่าถนนเมืองไทยพี่น้องเอ้ยมาทุกครั้งตื่นเต้นทุกครั้งเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ตื่นเต้นทุกครั้ง
บ่แม่นบ่แม่นบ่เคยมาเลยเคยมาแล้วครั้งหนึ่งถนนเส้นนี้ก็ยังตื่นเต้นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มักเนาะความสืบสอบส่วนตัว ความสืบสอบส่วนตัวมักถ่ายถนนมัก เบิ่งถนนของประเทศไทย
สุดยอดเดือดร้ายพี่น้องเอ๋ยนี่นะคือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยอลังการขนาดเลยพี่น้องเลย
แม่นแล้ว อลังการงานสร้างอย่างนี้พี่น้องเอ้ย
บางคนก็ว่าหาว่าเอาไก่นี่ก็เบาเนี่ยอวยแต่เมืองไทยพี่น้องเอ๋ยจักเซ็ตได้นะพี่น้องโดยความทีมมักโดยความที่อยากจะถ่ายภาพบรรยากาศของตัวเองในเดินทาง
มักเนาะ
รถติดรถติดได้บ่ไก่ และบ่าวไก่หูว่าเป็นยังว่าเมื่อหูรถรถติดแล้วเป็นยังบุคคลถึงเดินทางกลับบ้าน
เพราะว่าไผก็อยากกลับบ้านไผก็อยากเมื่ออ่าเห็นครอบครัวบ่ไกลคิดว่าบ่ไกลเบิ่งแต่ในทีวีเนาะบ่เคยมาใน
อืมอืม อืม
บ่บ่เคยมาตอนอ่าเทศกาลจักเทื่อ
นี่กิโลเมตรที่ศูนย์ของถนนหมายเลขสอง้
โอ นี่เริ่มจุดจุดเริ่มต้นอยู่นี่แล้วเนาะ
แม่นิยามของคำว่ากลับบ้านของบ่าวไก่นี่เป็นหยังคือต้องกลับบ้าน
มันเป็นแบบ จังได๋บ่คือว่าสงกรานต์นี่ต้องกลับบ้านโลดจังซี่นะ
อืม
แบบอยากเมื่อเฉลิมฉลอง หรือว่าอยากเมื่อกินข้าวกินน้ำกับครอบครัวในช่วงเทศกาล
อ่า
ไผก็ไผๆก็กลับในช่วงนั้นนะ
ทั้งที่หูว่ารถติดนี่นะ
ก็ยังอยากกลับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นหอดยามหอดยามหอดยามเฮากลับจังซี่นะ
อ๋อนี่คือเหตุผล
เฮ็ดงานมาทั้งชีวิตก็เฮ็ดงานมาทั้งปีรอรอวันเดียวรอมื้อเดียวรอช่วงเทศกาล ต้องได้กลับแน่นอนป้าบ่บ่นี่ โอ้
ทางรถจักรทางรถจักรบัติโตสุดยอดว่ะฮะ
ทางรถจักรป้าโธ่ เคยเห็นแต่สะพานลอยคนยางอันนี้สะพานลอยรถมอเตอร์ไซค์เออทางรถจักรโอ้
<laughs> ยังเจ้า บ่ทันเคยเห็นว่ะ
บ่บ่บ่
โอ้เดี๋ยวมื้อหน้าว่าสิพาไปรีวิวเด้อว่าไกล
โอ้อยากอยากเห็นเด้อว่ะดิ
<laughs> ทางรถจักรข้ามถนน
ป้า เขาอยู่ต่างจังหวัดนะยังสุดยอดขนาดนี้เด้อ
นี่แหละคือช่วงที่เลี้ยวขวาออกมาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสองพี่น้องเอ้ยนี่คือภาพบรรยากาศยามแลง
โอ
ยังอยู่ในนิยามของคำว่าเป็นหยังผู้คนอีสานหรือว่าคนลาวเฮาต้องกลับบ้านช่วงเทศกาลทั้งที่ว่ารถติดบ่ไกล
้ นั่นแหละ
เจ้านิยามนิยามของเจ้าเป็นจังได
อ่าเป็นแบบ คือว่าเทศกาลบ้านบ่ไกลสิมี อยากกลับไปพบปะอยากไป รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ หรือว่าพ่อแม่อยู่บ้าน
อ๋อ ถึงที่หัวรถติดจะได้ก็แล้วแต่ต้องไปให้ได้
ต้องไปให้ได้ถึงจะใช้เวลาดนนานขนาดไหนก็ต้องกลับให้ได้เพราะว่า ผู้เฒ่าผู้แก่อาจสิรอคอยเฮาในยามนั้นในมื้อนั้นจังซี่นะ
อ๋อนี่คือนิยามของคำว่าเป็นหยังบ่าวไก่ต้องกลับบ้านแม่นบ่
แม่น
มันทำให้เราอยากกลับบ้านทุกวัน เพราะว่ามันคือบ้านของเรานะ อยากกลับบ้านซุมื้อซุมื้อเลยพี่น้องคำว่ากลับบ้านบ่าวไก่
แม่น
แต่เดี๋ยวความที่เราเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเมืองไทย นะ เราก็ต้องกลับอยู่แล้วสงกรานต์เป็นวันที่เราจะต้องกลับและเป็นวันที่พ่อแม่
แม่น
พี่น้องเพิ่นรอคอยเฮาว่าโอ้ลูกหลานเฮาไปกลับไปงานอยู่เมืองไทยได้เงินหน่อยหลายส่ำไหนอยากมาเบิ่งอยากมาเห็นและอยากพบพ่อหน้าลูก นิยามของคำว่าบ้านสำหรับบาโบสั้นๆเลยพี่น้อง
แม่น
อยากกลับบ้านทุกวัน
แม่น
อยากกลับบ้านทุกมื้อพี่น้อง
บ่มีวิบ่มีวินาทีใดบ่มีมื้อใดว่าสิบ่อยากกลับบ้านแต่ว่าก็ญ้อนเราอยากมาหาเงินหาคำแต่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
บ่มีวิธีแนวใด ที่บ่อยากกลับบ้าน ต้องกลับมาเฮ็ดงานบ่าวไก่นี่คือนิยามของบาโบนะว่าเป็นหยังที่ผู้คนหลายคนสงสัย
แม่น
ที่อยากจะต้องกลับบ้าน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพราะฮู้ๆกันอยู่ว่ารถติดก็ยังอยากกลับนี่คือนิยามสั้นๆของบาโบได้บ่าวไก่
คำว่าบ้าน
บ้าน อยากกลับอยู่ซุมื้อซุมื้อ
คือหม้อง
จังได๋ก็อยากกลับ
เฮ็ด ความอบอุ่นของเราอยู่หั้นเนาะ
ผิดหวังก็ต้องกลับบ้าน
แม่นดีใจก็ต้องกลับบ้าน
ดีใจก็ต้องกลับบ้าน
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จก็อยากกลับบ้านนี่คือนิยามสั้นๆของบา
ก็ต้องกลับบ้าน โอ้
โอ้โหถนนต่างจังหวัดบ่าวไก่เขาว่าบ่าวไก่เนี่ยเวอร์เวอร์สิบ่คือกันตรงนี้มีโรงงาน
แม่น โอ
ซี พี เอฟ เลยบ่ไกลเอ่ย
้ ซี พี เอฟ พม่า
ซี พี อ่า
ซี พี เอฟ
อ่าเป็นอย่างที่แปลกๆนะเห็นผู้คนยางข้ามถนนบ่ไกล
โอ้ แมนแมน
ผู้คนหลายๆผู้คนก็มีจุดมุ่งหมายเป้าหมายที่บ่คือกันในบ่ไกล
บางคนก็สิเลิกงานบางคนก็สิไปเฮ็ดงานบางคนก็เฮ็ดงานกลางคืนเนาะ
บางคนก็
สวัสดีสวัสดีบาโบสวัสดี
สวัสดีทักทายอีกทีนึงพี่น้องบ่าวกับบ่าวไก่บ่าวไก่ทักทาย เอฟ ซี แน่
สวัสดีครับสบายดีเด้
คิดฮอดคิดถึงกันบ่เนี่ย
อสบายดี เอฟ ซี บาวโบคิดฮอดกันอยู่บ่เนาะคิดฮอดกันอยู่บ่เนาะ <laughs> หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปกันมาตั้งนานแล้วก็มีโอกาสมื้อนี้ได้ออกต่างจังหวัดกับบ่าวโบอีกแล้วมื้อนี้
อีกแล้วบ่าวไก่
อีกแล้วออกครั้งครั้งหนึงตั้งแต่เดือนที่แล้วพุ่นไปกับบ่าวโบตั้งแต่เทือนไปคนเอ่อไปอุดรเนาะตอนนั้นเนาะ
เอามื้อนี้เฮาโฟกัสไปที่ถนนแล้วกันบ่ไก่
แม่นแล้ว
ทางหน้าเฮา
ไปอู้นคือหยัง
ตัวใหญ่ๆนั่นว่ะ
ตัวใหญ่ๆหั่นคือหยังวะ
ช้างช้างช้างอยู่ไสช้างอยู่ไส
ช้าง ช้างอยู่ไสอ่ะ
นี่คือบริษัทปูนซีเมนต์บ่ไก่นี่คืออำเภอแก่งคอย้เด้อบ่ไก่
โอ ฮอดแก่งคอยแล้วบ่
ฮอดแล้วนี่คืออำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีบ่ไก่เอ๋ย้
โอ้ โอ
นี่แหละคือเขตพื้นที่ของโรงงานที่ผลิตปูนนะ
อื
เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ของประเทศไทย
ม นี่มองนี่มองเดียวเลยเนาะ
ก็มีพื้นพื้นที่หลายกว้างขวางอยู่เด้
โอ
มีบ่องผ้ลิตปูนมีโกดังมีจุดกระจายสินค้าเพิ่นนำนี่คือบรรยากาศคอยคำย่ามแรกพี่น้องเอ๋ยเป็นบรรยากาศของหน้าโรงปูนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีวันนี้มากับบ่าวไก่
อืมอันเนี้ย แม่นแล้ว
คนหนุ่มรอพ่อสมควรงัวน้อยอยู่บ้านตักน้ำกินเอง
<laughs> เอออยู่อยู่คนเดียวเพื่อนแปดสั้นนะเนาะ
ปาดลูกเมียบ่มีอยู่คนเดียวเพื่อนแปดสั้นบ่ดิ
ป้าด เออเบียบ่มีเพื่อนเพื่อนอยู่กับบ่มีเห็นว่าอยู่คนเดียวอยู่คน
อ่า อยู่คนเดียวเพื่อนอยู่กับบ่มีว่าซั่นอ้าว
เอออยู่คนเดียวเพื่อนอยู่กับบ่มี
งงไว้กินอะไรของเจ้านี่
<laughs>
เบิ่งเอาพุ่นน่ะบ่ไก่นี่คือทางต่างจังหวัดคอยคำย่ำแรกในบ่ไก่
ป้าด โอ้รถรถก็คือว่าไม่แต่รถสิบล้อเนาะผ่านแท่นี้เนาะ
น้าวเป็นรถที่ขนส่งนะฮะอุตสาหกรรมื
อ ม
ก็คือว่าเป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าออกสู่ชายแดนนะฮะด่านพรมแดนลาวพี่น้องเอ๋ยด่านหนองคายเพื่อบรรทุกกระจายสินค้าออกไปหลายๆเส้นทางของเมืองไทยบ่ไกลเชื่อมต่อกันได้เบิดเด้
อืม แม่นบ่ไกลกลับมุกดาหารกับกลับเส้นนี้เลยนี่เนาะ
นอกจากถนนเส้นหลักหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่แล้วบ่ไกลยังมีหมายเลขสามห้า
สามหา
อุ้ยอุ้ยหมายเลขสามห้าแล้วก็หมายเลขสามศูนย์สี่
อ
นะฮะที่เราอยากศึกษาหรือว่าหลายๆอย่างแล้วก็หมายเลขสามสี่
ืม ไม่เด็ก
เบ้าไก่หูบ่ว่าเบ้าไก่หูบ่ว่าหมายเลขสามสี่เนี่ยอยู่ไส
บ่ฮู้คือกันแหละจักอยู่ไส
นะ ถนนหมายเลขสามสี่คือถนนบางนาตราดเลยบ่ไก่
อ๋อ
ถนนหมายเลขสามสี่คือถนนบางนาตราด
อ
หรือว่าถนนเทพรัตน์นะ
ื ม
ส่วนถนนหมายเลขสามห้าเป็นถนนที่อ่าบางปะอิน
รถเทพ
บางปะอินไปชัยนาทบางปะอินนครสวรรค์
อ๋อ
หรือว่าถนนที่จะเชื่อมต่อออกไปทางภาคเหนือ
อื
ถนนหมายเลขสาม
ม
ห้า
บ่ไกลก็จำบ่ได้จักเดี๋ยวบ่ฮู้จักขอถนนเด้อ้าวทางซ้าย
ภาพบรรยากาศย่ำแรงย่ำแรงพี่น้องเอ๋ยมันเป็นแบบนี้เด้พี่น้องเอ๋ย
แม่นภาพ สดๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่
มาบอกเห็นเนี่ยก็อยากบันทึกภาพบรรยากาศไปให้พี่น้องได้เห็นนำ
นี่ ว้าว
นะ ภาพบรรยากาศนี้เก็บฝากตอนไว้ให้ทุกท่านได้เห็นน้ำบาโบน้ำกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนี่คือภาพบรรยากาศช่วงหน้าลงปูนพี่น้องเอ๋ยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีพี่น้องเอ๋ย
แม่น
นี่คือว่าเป็นช่วงที่จะขึ้นไปเนินพระ อ่าพระมอเนินมอพระนะพระมอนะพ่อไก่
เนิน โอ้
หน้าซ้ายมือก็จะเป็นโล่งปูน
สูงๆอะไรเนาะแม่นบ่โรงปูนฮะ
อ่าแม่โล่งปูนภูเขากะ หลายทะเลบ่ไก่เลย
ภูเขากับโรงปูนเกือบทอกันเลยนะ
นี่คือถนนมิตรภาพ รถร้ายคือเก่าพี่น้องเอ๋ยบ่าวไก่เอ๋ย
แม่น แม่นหักแห้ง
กี่ปีกี่ปี
ก็ยัง
มิตรภาพ
ก็ยังบ่มีการเปลี่ยนแปลง
ก็ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
<laughs> ป้า
เห็นแล้วเป็นจังไดเห็นแล้วเป็นจังไดบ่าวไก่
ด สะอ่อนสะอ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหลาย
ภาพบรรยากาศยามแลง
เห็นแล้วงามภาพนี้ก็
ภาพบรรยากาศยามนี้
สวยงาม
เห็นแล้วรู้สึกดี
เห็นแล้วรู้สึกดีใจ
นั่นพี่น้องเอ๋ย ไปต่อไกลเห็นบ่ภาพบรรยากาศบ่าวบ่อยากเก็บภาพบรรยากาศนี่ให้พี่น้องเห็นนำนะพี่น้องเอ๋ย
ป้า ด เออ
เบิ่งที่แล้วบ่ไกลฮีโร่อินซีปาดเบ่งกามอยู่พุ่นนะ
ฮีโร่ ฮีโร่อินซีปากาบักใหญ่นึง แต่ว่าป้ายโฆษณามันป๊าดตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เอาไก่นี่ปาโทแบบ
เออ
แบบอวยเพิ่นมา
บอกไว้แล้วคิดจังไดบอกจังสั่นแหละ เฮามันคนนี่ บ่ต้องอ้อมค้อมไม่ใช่นะ
บนถนนมิตรภาพนี่ไงบ่ไก่ช่วงที่มันขึ้นเขาลงเขา
อื
ช่วงที่เป็นข้อขวดนะเห็นในรถมันแบบว่า
ม นี่เหรอ
ชะลอตัวแล้วเห็นในรถสะสมเนี่ยเห็นในรถติดนะด้านซ้ายมือ้มึงเอาบ่ไก่
นี่แหละนี่แหละเนาะ โอ โอ้ควันนี่ยังป๊อข้าวต้ม ข้าวต้มมันยังนี้เลย โอ
จังหวะเด้อบาโหกับบ่ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ย
้พุ่นน่ะ อายทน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 นี่
แล้วบ่ฮู้ก็พิมพ์ข้อมูลมาบอกว่าไก่อำแน่พี่น้องเอ้ย
เออบ่ไกลก็จะคู่คือกันว่าควันยัง
บ่ไก่ก็อยากฮู้กันว่ามันควันอีหยังวะเนี่ย
เมื่อเพิ่นผสมปูนบ่
อาดพี่น้องเอ้ยหลายๆต้องผ่านบ่ไกลต้องผ่านเส้นนี้นะต้องผ่านโคราช้
ฮะ ถ้าจะไปอีสานต้องผ่านเนาะ ต้องผ่าน โอ
นะฮะบางท่านก็อาจจะเลือกใช้เส้นเขาปักนะฮะปักธงชัยนะฮะบางท่านก็อาจจะเลือกใช้เส้นทางถนนมิตรภาพ
อื
ถนนหมายเลขสองแห่งนี้นะบ่าวไก่
ม โอ
นี่คือช่องเขาขาด
้ เข้ามาข้างในคือว่าอากาศคันนั้นอยู่ในรถนี่รู้สึกรู้สึกอ่า อากาศบริสุทธิ์ว่าเย็น
เย็นเข้าไปในผิวหนังเลย
เออ แม่นแม่นเขาย้อนเฮาอยู่
เย็นเข้าไปในเหยือก
เขาย้อนเฮาอยู่ในรถเนาะบ่บ่เนาะ
เหยือกเย็นนิดๆบ่าวไก่
เยือกเย็นนิดๆโอ
นี่คือช่องที่เป็นช่องแคบ้ๆช่องที่รถมาสี่เลนห้าเลนแล้วมันจะมาเหลือแค่
สแคบๆ เออสามเลนสามเลน
สามเลน
ขนาดสามเลนเนาะยังติดเนาะ
รถบรรทุกหนักก็ แล่นซาๆ
อืม
รถก็ชะลอตัวสะสมแน่นขึ้นมา
มีแต่เหมือนเขาอุโมงค์ภูเขาสองฝากฝั่งมีแต่ป่าใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย
มาบ่าวไก่
เออ
<laughs> ออนซ่อนบ่เจ้าออนซ่อนบัว
ป้า บางทีมีแต่หินนี่ เออเขาเจาะภูเขาแบ่งครึ่งได้ปะ
เอ๊ะเป็นการเจาะภูเขาหรือว่าเป็นช่อง ที่เป็นอ่าช่องเขาก็บ่แน่ใจเด้อบ่าวไก่บ่าว
เนาะ
ผ่านขึ้นมาก็อาจสิมาเจอนี่เลย ภาพบรรยากาศแบบ เป็น moment หนึ่งอีกบอกกันในการเดินทางเป็น moment หนึ่งในความสุขของคนมักเดินทางเนอะท่านใดที่มักธรรมชาติเส้นทางนี้ตอบโจทย์แน่นอนพี่น้องเอ้ย
แมน แมน โอ้ลงเขาแล้ววันนี้
เห็นเอียงบ่
ป้านี่คือทางทางด่วนมาบ่โบ
เป็นทางเอ่อทางด่วนหรือว่าจุดตัด จุดจัดที่จะเป็นจุดเก็บเงินนะบ่าวไก่ขึ้นทางด่วน
อ๋อ
บางปะอินโคราชเป็นจุดลงนี่คือด่านเมืองเหล็กตรงนี้
โอ้ด่านมวกเหล็กป้ามึงสอง
เอาง่ายๆคือด่านเมืองเหล็กนี่ มาขวามือนะบ่าวไก่
เออสองทางสลับซับซ้อนกันเลยนี่
ฟังขวามือนะ โอ้ เป็นทางขึ้นและทางลงนะด่านนี่
โอ้
เรียกว่าด่านมวกเหล็กเอาง่ายๆ
ป้าเหิงไปเนาะเปิดใช้บริการนี่เนาะ
โอ้จังหวะเด้อบ่าวไก่เอ้ย
โอ้เพิ่นสร้างมาทันได้แล้วเด้นี่
เดี๋ยวบ่าวโบสิพาลงไปสัมผัสบรรยากาศจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวไก่
ไปลงมาสัมผัสเบิ่งดูบ่โบ
ลงไปสัมผัสกับบรรยากาศยามแลงกับเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มาเป็นได้ใดมาบ่าวไก่
ไปไป
มา บ่าวไก่นี่คือถนนบ่าวไก่เห็นบ่นี่คือถนนย่ามแรกบ่าวไก่ฟังมันเป็นถนนที่มุ่งหน้ามาแต่สระบุรีพี่น้องมาแต่แกงค่อยนะมาเชื่อมต่อกับมวกเหล็ก
ฟ้านี่ภาพบรรยากาศ วู้สวยสดงดงามไปนี่พี่น้องเอ้ย
อ่าเป็นความประทับใจแรกของบ่าวไก่ที่ได้เห็น
โอ้นี่ มีแต่ภูเขาป่าไม้ภูเขาสูงอีนี่สวยงามไปนี่พี่น้องเอ้ย มาถึงเส้นนี้ บ่ไกลคิดว่าหลายหลายคนอยากจอดรถลงมาแล้วมาถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศไว้เนาะ
นี่คือส่งย่ามแรกได้บ่าวไก่
ยังมื้อแรงที่ว่า โอ้รถคือว่าหนาแน่นนี่ดิหลายหลาย ปาโต
ฝั่งนี้เป็นถนนมิตรภาพและฝั่งนี้ประเทศทางด่วนเรียกว่าไก่ทางด่วนหรือว่าเป็นจุดที่จะลงมาเมืองเหล็ก
อื
หรือว่าเป็นด่านเมืองเหล็กนั่นเอง
ม โอ้
ฝั่งนี้ก็สิมุ่งหน้าไปเมืองเหล็กบ่าวไก่ ไปเมืองเหล็กหรือว่าไปปากช่อง
ว้าว
เก็บภาพบรรยากาศยามแรกให้พี่น้องเบิ่งเป็นจังไดบ่าวไก่
อู้สะออนตาสะออนใจแห้งดิคืออาการเปิดโลกใหม่เข้ามาไกลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มันบริสุทธิ์บริสุทธิ์อยู่อยู่ต่างจังหวัดจักมือหนึ่ง
มาบอกก็ดีใจเลยภาพเบาไกลมากพี่น้องเอ๋ยนี่คือถนนหนทางของเมืองไทยนี่คือภาพบรรยากาศที่อยากเก็บไปให้พี่น้องได้เห็นพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาวบอกเองสิเดินทางไปอ่า
ว้าว ดีใจหลายดีใจหลายคือกัน
ไป กุมภาวะปีพี่น้องไปที่ว่าไปอุดรแล้วจะเดินทางต่อไปที่พิษณุโลกพี่น้องก็ถือว่าคลิปนี้บาวบอกสิฝากพี่น้องไปเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อท่านครับท่านไหนที่มาคลิปเบาไกลกลับไปสนับสนุนเบาไกลทั้งช่องเบาไกล
เบาไก่พาทำแซบนัวเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราสองคนพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนับสนุนบาวโบกับเบาไก่โดยการบอกกดขามโฆษณาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดี
สบายดีพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย